สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมนะคะ ที่เดิม ออกมานั่งดื่มกาแฟค่ะ ก็เลยจะถามทุกคนด้วยเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ชมทุกท่านนะคะว่าป้าจุ๊บมีคำถามอยากจะถามเนาะเพื่อนบ้านเราสี่ประเทศเนี้ยลาวพม่าเขมรเวียดนามสี่ประเทศเนี้ยคนประเทศไหนมีความซื่อสัตย์มากที่สุด และเราคนไทยควรจะเลือกคนประเทศไหนมาร่วมงานหรือว่าจ้างเขามาทำงานด้วยทุกคนคิดว่าคนประเทศไหนก็ถ้าจะแนะนำป้าจุ๊บหรือว่าให้คำตอบกับป้าจุ๊บได้ก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าป้าจุ๊บก็อยากจะรู้เนาะว่าแต่ละคนแต่ละประเทศเขาคิดยังไงเขาคิดแบบไหนกับประเทศไทยเรา เพราะว่าป้าจุ๊บได้ยินมาส่วนมากคนต่างประเทศรอบบ้านเราเนาะเขาจะบอกว่าคนไทยใจดีไปเถอะเมืองไทยแต่คืออู่น้ำอู่ข้าวอู่ปลาของเขานะคะมันมันมันคงจะเป็นจริงอย่างนั้นแหละจ้าเขาถึงได้แห่แหนกันเข้ามาในบ้านเราเนาะป้าจุ๊บก็เลยอยากจะถามว่าสี่ประเทศที่ป้าจุ๊บเอ่ยไปเนี่ยเราควรที่จะเลือกคนประเทศไหนมาทำงานด้วยหรือว่าไม่เลือกเลยทั้งสี่ชาติ พม่าลาวเขมรเวียดนามหรือว่าจะพอๆกันทั้งสี่ชาติเท่าที่ป้าจุ๊บสัมผัสมาเนาะที่ได้คุยกันมากที่สุดก็คืออ่าที่แบบเราคุยรู้เรื่องก็คือคนชาติลาวเนาะคนอ่าชาติลาวที่เขาเป็นอ่าที่เขาปกครองกันในระบอบคอมมิวนิสต์เนาะทุกคนแต่ว่าคนแถบแถบชายแดนน่ะการสื่อสารเขาอ่ะมันจะคล้ายๆไทยเนาะเราก็สื่อสารคุยกับเขารู้เรื่องกับคนทางอีสานกับคนทางเหนือนะคะแต่ว่าถ้าในเวียงจันทร์ในในในตัวหลวงพระบางเนี่ยป้าจุ๊บก็ไม่รู้หรอกไม่รู้เขาจะเป็นยังไงเนาะป้าจุ๊บเคยไปเที่ยวก็เราก็แค่ไปเที่ยวเนาะฉาบฉวยละเราไม่ได้ไปคลุกคลีกับเขาก็เลยไม่ได้รู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไงคิดยังไงก็เลยเอามาเป็นคำถามเนาะถามท่านผู้ชมนะว่าสี่ประเทศเนี้ยเราจะเลือกคนประเทศไหนมาทำงานด้วยแล้วสี่ประเทศเนี้ยใครจะมีความซื่อสัตย์มากกว่ากันหรือว่าไม่เลือกเลยหรือว่าไม่เลือกเลยคะทุกคนให้เดาแล้วป้าจุ๊บว่าน่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายนี่แหละไม่เลือกเลย <laughs> เนาะก็เอามาเป็นคำถามจะถามท่านผู้ชมเนาะก็ อยากจะรู้นะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ตอบมาให้ป้าจุ๊บหน่อยนะคะทุกคน คลิปนี้สั้นๆนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่รับชมคลิปให้แล้วก็ให้การสนับสนุนป้าจุ๊บนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ